สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีตอนสายๆวันที่ 21 มกราคม 2567 เด้อค่ะเด้อ อ้าวท่านผู้ชม คลิปนี้รับชมแนวทางลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ นัดไว้ตั้งแต่มื้อคืนละละท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้เขียนวันที่ผิดท่านผู้ชม เขียนสูตรบ่ผิดแต่ว่าเขียนวันที่ผิดย่านท่านผู้ชมสับสนแอดมินหนูน้อยก็เลยมาอัดคลิปใหม่ท่านผู้ชม แล้วก็เร่งงานนำท่านผู้ชม งานเร่งแห้งท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางท่านใดที่เข้ามาแล้ว ชื่นชอบแนวทางตัวเลขอะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านท่านผู้ชม หากท่านใดที่ว่าบ่เห็นคลิปนะคะเนาะคลิปไม่เด้งเลยแอดมินไม่เห็นเลยวันนี้ลงคลิปฮานอยหรือยังเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำด้วยค่ะเด้อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะมารับชมแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะเขียนไว้แล้วท่านผู้ชมเขียนไว้เสร็จหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนทำคลิปแล้วทำผิด เขียนวันที่ผิด คลิปนี้ต้องมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังเดี๋ยวอีพ่ออีแม่เพิ่นบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะอันนี้คือลาวพัฒนาสูตร15คู่วินเด้อค่ะเด้ออีพ่ออีแม่แคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาสูตรนี้ สูตร15คู่วินนี้หลุดนะคะ หลุดทั้งเด่นวิ่งรูดเลขในตารางหลุดหมดเลยเด้อค่ะเด้อเอางวดวันที่ 22 มกราคมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเป็นแนวทางท่านผู้ชม เด่น 6 และ 7 วิ่งรูด 7 นะคะ 6 คู่เด่นเน้นเจาะคือ 6 7 6 2 7 2 7 3 7 4 และ 7 5 นะคะ 6 คู่เด่นเน้นเจาะลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้ออีพ่ออีแม่แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมท่านใดจะสั่งสบู่ยาสีฟันโทร 0926325513 เด้อค่ะเด้อสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ มีพร้อมส่งคือโสมขมิ้นแล้วก็ชมพูเร่งขาวนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้หลอดละ190 บาท 2 หลอด 380 ส่งฟรีนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เขาชะงุ้มและโมโนนะคะ กล่องละ260 บาท 2 กล่อง 520 บาทส่งฟรีนะคะ กาแฟราคาขึ้นแล้วเด้อท่านผู้ชม ท่านใดสนใจนะคะ 0926325513 เด้อค่ะเด้อ สั่งกาแฟยาสีฟันและสบู่เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม ท่านใดสนใจซื้อหวยนะคะบ่หลาบบ่จือท่านผู้ชม ไปต่อเด้อค่ะเด้อบ่หลาบบ่จือท่านผู้ชม ท่านใดสิไปนำแอดมินมาเด้อค่ะเด้อบ่ต้องย้านดอกท่านผู้ชม ถ้าเขาโกงเขาก็โกงแอดมินนี่ล่ะก่อนหมู่ คือบางหนึ่งหันเนาะค่ะเนาะเขาตีนถีบแอดมินออกมา แต่เอาสมาชิกแอดมินหนูน้อยไว้ เขาคิดว่าเขาสิได้สมาชิกแอดมินนั่นล่ะท่านผู้ชม ถีบแอดมินหนูน้อยออก ไม่อยากจ่ายค่าเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะไม่อยากจ่ายค่าเปอร์เซ็นต์เนาะท่านผู้ชม เอาท่านใดสิไปต่อ หากบ่มีช่องทางซื้อหวยเนาะค่ะเนาะ ทักไลน์นะคะ ทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีเด้อท่านผู้ชม เว็บนี้แอดมินก็แทงมา 4-5 ปีแล้ว แต่แทงบ้างไม่แทงบ้าง แต่ว่ารัฐบาลไทย เลขดัง จ่ายไม่เต็มเหมือนกันเนาะค่ะเนาะก็ลดเปอร์เซ็นต์ลงมาท่านผู้ชม สามนอยลาวพัฒนา บาทละ80 85 บาทเด้อค่ะเด้อ ถ้าจะแท่งแค่ห้านอยลาวพัฒนา ทักมาเลยท่านผู้ชม ซื้อหวยทักไลน์นะคะ 0926325513 ไปต่อท่านผู้ชมบ่ต้องย่านดอก ถ้าเขาโกงแอดมินหนูหน่อยนี่ละก่อนโมท่านผู้ชม เขาโกงแอดมินหนูหน่อยแล้ว แอดมินหนูหน่อยก็แจ้งทุกคนเลยท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาเนาะค่ะเนาะ ต่อมานะคะ ลาวพัฒนา วิ่งตัวเดียวที่ทุกคนรอคอยที่บอกอีพ่ออีแม่ไว้ทางกลุ่มทางช่องเนาะค่ะเนาะ ว่าจะลงคลิปตั้งแต่มื้อคืนแล้วท่านผู้ชม แต่ว่า ทำผิดเนาะค่ะเนาะทำผิดเราก็ ย่านท่านผู้ชมบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะย่านอีพ่ออีแม่บ่เข้าใจ คลิปนี้เลยต้องมาอธิบายให้ฟังด้วยค่ะเด้อ เป็นเลขวิ่งลาวพัฒนาสูตรระยะสั้นเด้อค่ะเด้อเป็นสูตรระยะสั้นเด้อท่านผู้ชม เอาเมื่อคืนนี้เขียนผิดเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยเขียนผิดท่านผู้ชม เขียนผิดคืองวดวันที่19เนาะค่ะเนาะจริงๆแล้วมันบ่แม่นงวดวันที่19ท่านผู้ชม จริงๆแล้วมันเป็น งวดวันที่17เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม อันนี้แอดมินหนูน้อยเขียนไว้แล้ว แอดมินหนูน้อยก็บ่เคยสอนสูตรไผเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาสูตรระยะสั้นเด้อค่ะเด้อเข้ามา8งวดติดแล้วนะคะ นี่ก็คือ8งวดติดตามสถิติเข้าตั้งแต่3 มกราคม 2567เด้อค่ะเด้อก็คือต้นปีนี้ 2567 เข้ามาตั้งแต่วันที่3งวดวันที่3วันที่5วันที่8วันที่10วันที่12วันที่15วันที่17แล้วก็วันที่19คือ8งวดติดเด้อค่ะเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8งวดนี้ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่9นะคะ งวดวันที่3เนาะค่ะเนาะงวดวันที่3ได้3ออก873งวดวันที่5ได้5ออก675งวดวันที่8ได้5ออก475งวดวันที่10ได้3ออก391ข้างล่าง83งวดวันที่12ได้2ออก724งวดวันที่15ได้5ออก254งวดวันที่17ได้6ออก226งวดวันที่19ได้2ออก528สายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้เด้อค่ะเด้อสูตรนี้ อันนี้คือสถิติย้อนหลังนะคะเดินหน้าจะเข้าไหมหรือว่าขึ้นเวทีงวดแรกท่านผู้ชม นำมาขึ้นเวทีงวดแรก สิตกใจสิโตนเวทีบอท่านผู้ชม เอามาเบิง วิธีทำสูตรนะคะเนาะแอดมินบ่เคยสอนสูตรไผเด้อท่านผู้ชมมาเบิงนำกันแอดมินเฮ็ดไว้แล้วล่ะท่านผู้ชม แอดมินจะ เฮ็ดให้เบิง คืองวดวันที่12 15แล้วก็17เด้อค่ะเด้อ งวดวันที่12เนาะค่ะเนาะมาเบิงท่านผู้ชม งวดวันที่12ที่ผ่านมา เลขออก724เด้อค่ะเด้อเลขออก724มาเบิ่งเลยท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินหน่อยเขียนไว้แล้ว งวดวันที่12ลาวพัฒนาออก724เด้อค่ะเด้อ724ก็นำงวดวันที่12มาบวก เพื่อจะให้มาออกวันที่15มกราเด้อค่ะเด้อ งวดวันที่12ออก724 110หน่วยมาบวกกันนะคะ110หน่วยมาบวกกัน7บวก2ได้9 2บวก4ได้6แล้วก็เอาตัวที่ได้มาบวกกันอีก1ครั้ง9บวก6ได้15ได้ตัวเด่นคือ5 งวดวันที่15เลขออก254ข้างล่าง42เข้าไปที่ วิ่ง5งวดต่อมานะคะเนาะ15มกรา เลขออก254นะคะท่านผู้ชม ฟังแอดมินเว้าเข้าใจบ่ท่านผู้ชมงวดวันที่15มกราเลขออก254เราก็เอา254 110หน่วยมาบวกกันเด้อค่ะเด้อ110หน่วยมาบวกกันท่านผู้ชม2บวก5ได้7 5บวก4ได้9แล้วก็เอา7กับ9มาบวกอีก ก็ได้16ได้ตัวเด่นคือ6เลขที่ออกงวดวันที่17 226ข้างล่าง12ก็เข้าไปนะคะเข้าไป ที่วิ่ง6นะคะเนาะ17มกรานี่แหละท่านผู้ชม17มกรานี่ที่แอดมินเขียนผิดแอดมินยันอีพออีแม่บ่เข้าใจแอดมินไปเขียนวันที่19มกราเนาะค่ะเนาะแอดมินไปเขียนวันที่19มกราบอแมนเด้อค่ะเด้อ เป็นที่วันที่17เด้อค่ะเด้อ เป็นวันที่17มกราคมนะคะ แอดมินเขียนผิดเด้อท่านผู้ชมเขียนผิดนะคะ เดี๋ยวอีพ่ออีแม่เพิ่นสิสับสนนะคะเนาะ แล้วก็ เอา226มาบวกกันเหมือนเดิมนะคะเนาะ226มาบวกกันเหมือนเดิม2บวก2เป็น4แล้วก็ใส่4แล้วก็6บวก2ได้8แล้วก็เอา4กับ8มาบวกกัน ได้12เอาตัวท้ายเด้อท่านผู้ชมเอาตัวท้ายนะคะตัวข้างหน้าไม่ต้องเอา เราก็ได้2เลขออกงวดวันที่19มกราก็คือ528เด้อค่ะเด้อ528ก็เข้าไป ที่2นะคะเนาะ เลขออก528ต่อมาก็วันที่19นะคะเนาะอันนี้แอดมินก็เขียนผิดท่านผู้ชมอันนี้หนูน้อยก็เขียนผิดนะคะ งวดวันที่19มกราล่าสุดก็คือ528ก็เข้าไปที่2ที่เราบวกได้ อันนี้คือสถิติเฮ็ดให้เบิ่ง3งวดเด้อค่ะเด้อต่อมาก็คืองวดวันที่19เนาะค่ะเนาะ งวดวันที่19นี่ท่านผู้ชม เราก็เอา528 มาบวกกันเหมือนเดิม5บวก2ได้7 2บวก8ได้10เราก็ใส่0นะคะเอาตัวท้ายนะคะ แล้วก็7บวก0ก็ได้7เด่นงวด วันที่22มกราคม คือพรุ่งนี้เด้อค่ะเด้อเด่น ก็คือเด่น7เอาแอดมินสีมาเขียนตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมกระดาษแผ่นนี้แอดมินเขียนมันตัวน้อยนะคะเนาะ มาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม เราก็เอางวดวันที่19มาบวกกันนะคะ แอดมินจะสอนคลิปนี้คลิปเดียวเด้อท่านผู้ชม คลิปต่อไปถ้าเลขเข่ามืออื่นเนาะคะเนาะถ้าเลขเข่าแนวทางลาวพัฒนาเข่ามืออื่นท่านผู้ชมก็ทำเองได้เลยนะคะไม่ต้องรอแอดมินหนูน้อยแอดมินบ่เคยสอนสูตรไผเด้อท่านผู้ชม ย้ำนะคะสูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นเด้อค่ะเด้อเราก็เอา528งวดที่ออกวันที่19ล่าสุดมาบวกนะคะ528 5บวก2ได้7 2บวก8ได้10เอาตัวท้ายเด้อค่ะเด้อเอาตัวท้ายนะคะ แล้วก็7บวก0ได้เท่าไหร่ ได้7เราก็ได้เลขเด่นมาแล้วนะคะได้เลขเด่นมาแล้วก็คือ7นะคะเด่น วิ่งตัวเดียวเด้อค่ะเด้อเด่นวิ่งตัวเดียวก็คือรอ งวดวันที่22มกราคม2567รอจะมาตามนัดไหม สถิติย้อนหลัง8งวดติดเด้อค่ะเด้อถ้าเข้างวดที่9คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทุกท่านไปทำเองได้เลยนะคะย้ำนะคะเป็นสูตรระยะสั้นถ้าหลุดแล้วก็คือ ไม่ต้องทำเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เลขชนกันได้ท่านผู้ชมเลขชนกันนะคะ ชนกันกับสูตรนี้นะคะเนาะ สูตร15คู่วินนี่ท่านผู้ชมชนกันนะคะเด่นชนกันด้วยนะคะท่านผู้ชม ทำย้อนหลังดูถ้าชนกันแบบนี้นะคะ เลขชนกัน มานะคะ ชนกันมานะคะแอดมินเอาเทียบกันเบิ่งแล้วท่านผู้ชม ชนกันแบบนี้มานะคะ บ่ต้องจอบต้องซ่อมเด้อท่านผู้ชม ลงเลยแท่งเลยเนาะค่ะเนาะถ้าจอบถ้าซ่อมเดี๋ยว งวดหน้ารูดเฮ็ดจังใดสิได้บ่ท่านผู้ชม เพราะว่าแนวทางตัวเลขเดินทางยาวมา8งวดติดแล้วถ้าเข้างวด22เนี่ยก็คือ เป็นงวดที่9เด้อค่ะเด้อเฮ็ดง่ายๆสูตรง่ายๆท่านผู้ชมแอดมินบอกสูตรไปแล้วง่ายๆทำได้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ สูตรนี้ ท่านผู้ชมทำเองได้เลยนะคะเอาแอดมินหนูน้อยจะจับเลขเด่นให้5คู่เด้อค่ะเด้อเด่น5คู่นะคะเนาะ จับให้เด่น5คู่นะคะ75 72 78 79เลขเด่นเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยจับให้นะคะสายวิ่งสายโหลดก็คือโหลดหมดทุกโตเลยท่านผู้ชม หากท่านใดที่ ไม่กล้าลูด ก็วิ่ง หรือเอา ที่แอดมินจับให้นี่แหละท่านผู้ชม ก็คือ6 5คู่เนี่ย เด่นสุดๆนี่แหละท่านผู้ชมเด่นทอๆกันนั่นแหละท่านผู้ชม อ่ะ ท่านผู้ชมสูตรนี้จะเดินต่อไหมรอลุ้นด้วยกันเด้อค่ะเด้อ ส่วนมากจะมาบนนะคะท่านผู้ชมเห็ดเบิง ย้อนหลังฮอดวันที่3ก็ได้เด้อค่ะเด้อถ้าบ่เชื่อแอดมินทำดูย้อนหลังก็ได้นะคะทำดูย้อนหลังถึงวันที่3มกราคมเด้อค่ะเด้อเพราะว่าสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่วันที่3ปี66ไม่เข้านะคะ สูตรนี้เริ่มเข้ามาวันที่3มกราคมนะคะ3มกราคม สถิติ แอดมินเฮ็ดให้เบิ่งท่านผู้ชม ลาวพัฒนาวิ่งตัวเดียวเด้อค่ะเด้อวิ่งตัวเดียวแม่นมาก8งวดติดท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งสิจอบสิซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้หากท่านใด บ่จอบบ่ซ่อมก็ ลุยเลยนะคะเนาะลุยเลยท่านผู้ชม ส่วนมากก็จะเป็นบนนั่นแหละท่านผู้ชมวิ่งได้ลูดได้ลูดไปเลยเลขวิ่งตัวเดียวเองเนาะค่ะเนาะส่วนมากเป็นบนนะคะ เอาสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ